ทำเอากรี๊ดกันลั่นสนั่นด้อมกันอีกแล้วล่ะค่ะ ก็แหมแหมแหมความน่ารักสดใสเวลาที่ทั้งคู่เขาอยู่ด้วยกัน มันชวนทำเอา เอฟ ซี ใจฟูหนักมากๆเลยอะเนอะสำหรับเก้านพเก้าและสาวพีพีปุญญ์ปรีดี คู่จิ้นฟินที่สุดจากละครดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันค่ะ คู่นี้เขาอยู่ด้วยกันทีไร ก็ทำเอา เอฟ ซี โดนตกไปกับเคมีฟินๆของเก้าพีพีทุกทีเลยเนอะ ล่าสุดก็มีข่าวดีของทั้งคู่มาฝากกันอีกแล้วนะ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้าพีพีมีแจกปฏิทินช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารมาลีนนท์ช่อง สาม ด้วยกัน ซึ่งงานนี้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับเขาลุ้นให้ทั้งคู่ ได้นั่งแจกลายเซ็นข้างๆกันด้วยค่ะ ว้าวว้าวว้าวแอบหวังนะคะเนี่ย ว่าเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่าถ้าไม่ได้นั่งข้างกัน สายตาของพี่เก้าก็คงต้องมองหาแต่น้องพีพีอย่างแน่นอน ว่าไหมล่ะคะ เอฟ ซี